สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้รีโมทแอร์ไฮเออร์นะครับไฮเออร์รุ่นนี้นะครับ ไม่รู้ว่ากี่แรงนะครับ ปุ่มแรกนะครับก็คือปุ่มนี้ปุ่มสีเนื้อนะครับ ก็คือเป็นปุ่มเปิดปิดนะฮะแล้วก็ผมจะบอกไอ้ที่ผมใช้เท่านั้นนะครับ รอบๆ4ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มซ้ายนะครับ ปุ่มนี้นะ ปุ่มซ้ายนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นระดับความแรงของพัดลมนะครับ นี่นะ เวลาผมกดนะครับ ตรงนี้เห็นไหมนะครับ มันจะบอกว่าพัดลมจะให้ไปทิศทางไหนนะครับ อันนี้คือทั้งหมดนะฮะให้ซ้ายหรือว่าข้างล่างนะครับ อันนี้ซ้ายนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวขึ้นลงของตัวเปิดปิดแอร์เนี่ยตัวนี้นะฮะ ตัวฝาปิดนะฮะ มันจะขึ้นลงนะฮะ ส่วนผมก็จะเลือกไว้ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็คือหยุดนะฮะ แล้วก็ข้างบนนะครับก็คือเป็นระดับแอร์เนาะว่าจะให้อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ขึ้นลงได้นะฮะแบบนี้นะครับ แล้วก็คีย์ลัดนะครับก็คือการตั้งรีโมทแอร์นะครับมันตั้งได้หลายแบบนะ สมมติว่าอีกกี่ชั่วโมงข้างหน้าจะให้แอร์เปิดนะครับ อีกกี่ชั่วโมงข้างหน้าจะให้แอร์ปิดเงี้ยผมจะสอนแค่อีกกี่ชั่วโมงจะให้แอร์ปิดนะครับ เพราะผมใช้แค่นี้นะฮะก็คือเลือกตัวนี้นะครับtime off นะฮะปุ่มกลางล่างสุดนะครับ time off นะฮะกดปุ๊บมันจะมีเวลาขึ้นแบบนี้นะฮะแล้วถ้าเรากดซ้ำนะครับ เลขมันก็จะรันแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะฮะถ้า 4 ก็คือ 4 ชั่วโมงนะฮะ 4 ชั่วโมงเปิดครบ 4 ชั่วโมงนับจากที่เราตั้งเนี่ยแอร์จะปิดอัตโนมัตินะฮะสมมติว่าเราเอา 4 ชั่วโมงครับแล้วก็ให้กดที่นี่นะปุ่มนี้นะครับเรียกว่าอะไร confirm นะฮะ confirm ตรงนี้นะเราก็คลิกเดินนะเอาใหม่นะกดปุ่มนี้ใหม่นะ2คลิกแล้วมันจะเป็นปุ่มแบบนี้นะฮะเลข 2 ก็คือ 2 ชั่วโมง off แบบนี้ก็คืออีก 2 ชั่วโมงข้างหน้าจะปิดอัตโนมัติคนเดียวนะฮะเวลานอนก็ให้ใช้โหมดนี้นะครับ มันจะช่วยได้ประหยัดแอร์มากๆเลยนะฮะ